ว่าใครขิดมึงเหรอ
สวัสดีครับ ผม Pimrat Vatcharakul นะครับ วันนี้รหัสนักศึกษาครับ ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ และวันนี้ครับ ผมจะมาทำอืมกงจักรพระอิศวรนะครับ เฟืองนะครับ เฟือง เฟืองนะครับแหมเริ่มกันเลยครับ
Check it out.
เองแล้วได้บอลนั่นครับผม เข้าไปที่ new นะฮะ project แล้วก็ sketching ที่ right plane นะฮะ วาดวงกลมไปมั่วครับ กำหนดระยะ แล้วก็วงกลมข้างใน เดี๋ยวต้องวาดวงกลมข้างในด้วยนะครับ ร้อยสี่สิบ ก็วงกลมนะครับ ระยะเป็นรัศมีนี่ เขาบอกว่าเสียบนะครับ รัศมีเสียบ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมข้างบนครับกำหนดระยะเป็น ตรงนี้ต้องเป็นสิบนะฮะ เดี๋ยวเรากำหนดทีเดียวเลย เข้าไป Smart Dimension สิบครับผมแล้วก็กดที่ระยะขอบ ตรงนี้เป็นสิบห้าตามหนังสือ แล้วก็รัศมีสิบ ก็คือ diameter diameter ยี่สิบนะครับ ครับสิบห้าแล้วก็เข้าไปที่คำสั่ง fillet chamfer นะฮะ extrude ออกมาก่อนนะฮะ เป็นระยะสาม เป็นจานของเรานะฮะ แล้วเข้าไปที่ fillet chamfer
แกหนังสืออะไรที่แกให้เขา
fillet ขอบนอกขอบใน เท่ากับสามมิลรัศมี เอ่อ รัศมีสิบนะฮะ พัง นี่ฮะ อย่าลืมกด Flip Direction ด้วยนะครับ ตามหนังสือบอก เพราะเมื่อกี้ลืมกดแล้วมันกลายเป็นตัดเฉยๆซะงั้น เนี่ยฮะพอกดแล้วมันจะมันตัดให้มันให้มัน คมเหมือนคมๆเหมือนจานบินนิดหน่อย ขอบนี้ยังไม่ติดนะไม่เป็นไร อ่า เรียบร้อยตรงตามรูปแบบ เพจเข้าไปที่ insert แล้วก็ extrude cut ลงที่ โอ้เราต้องวาดวงกลมก่อน หนังสือเขียนงงๆนะครับ หลังๆนี่รู้สึกว่าเหมือนคิดว่าผมเก่งแล้วนะ วาดวงกลมก่อนสองอันครับ ข้างบนนี่ รัศมีเป็นสิบ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบนั่นเอง อ๋อไม่ใช่ สิบเออสิบเลย ข้างล่าง ข้างล่างเส้นผ่าศูนย์กลางหกครับ แล้วก็สองอันนี้ห่างกันสี่สิบห้า แล้วก็ คัด extrude นะฮะ เป็นแบบ through all ฟึบ หัวแหว่งครับ ว่ามันขึ้น เอ ไม่ขึ้น X ครับผมเข้าไป แล้วก็คลิกที่ขอบชิ้นงานนะฮะ ขอบใน ตาแดงไว้เป็น กดโอเค ก็ ตามหนังสือเลยครับกำหนด แหว่งเลยฮะ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ